ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์จริงๆนะ อ่าเรามีเชือกอันนี้ใช่ไหม เชือก อ่าอะไรนะเทควันโดใช่ไหมอ่ะจริงๆคือแบบไม่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยนะ เดี๋ยวพี่พี่จะสอนแบบว่าเราไม่ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็ฝึกงัดข้อได้ ไม่ต้องมีดัมเบลก็ฝึกได้ <laughs> ง่ายดีเพราะแต่ก่อนพี่เคยฝึกอย่างนี้ อ่ะสมมุติเราเป็นคนมือใหม่อย่างเงี้ยอ่ะแล้วเราแบบไม่อยากจะลงทุนอะไรเยอะอย่างเงี้ยเออคือแบบอยากจะฝึกงัดข้อนะครับผมนี่ เรามีเชือกหาเชือกเส้นเดียวครับผมที่แบบว่ามันไม่บาดมือนะครับผมแล้วแบบเส้นใหญ่นิดนึงอะไรประมาณนี้ อย่างนี้ เราหา หาต้นเสาครับทุกคน เราหาต้นเสาในการมัดครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนแบบเป็นแบบสายแบบสายประหยัดนะครับผมแล้วก็อ่า มันจะเป็นเหมือนแบบ อ่าถ้าคนแบบ ไม่มีดัมเบลไม่มีอะไรอันนี้ก็เปรียบเสมือนแบบเป็นสายแบบเขาเรียกอะไรนะสาย bodyweight สาย ไอ <laughs> สายใช้น้ำหนักตัวในการถ่วงฝึกอ่ะเออ เนี่ยแหละ อันนี้คือแบบประหยัดจริงเลยนะสำหรับคนไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย อ่ะสมมติเรามีต้นเสามีเชือกแล้ว เราแค่รู้รู้มุมครับทุกคน นี่อ่าเมื่อกี้จะมุมฮุกใช่ไหม มุมฮุกคือยังไง มุมฮุกก็คือการอ่า งัด งัดเกี่ยวโดยใช้หน้าแขนใช้หน้าแขนในการล็อกพับเข้ามา แล้วก็ข้อมือข้อมือเราจะบิดลง บิดเพื่อล็อก ล็อกจุดหมุนของอีกฝ่ายอย่างนี้ แล้วก็ใช้ปีกในการล็อกอย่างนี้ เวลาเรางัดฮุกเราจะงัดข้างก็ได้หรือเราจะเอียงตัวล็อก อย่างนี้ก็ได้แต่หลักลักษณะก็คือการใช้หน้าแขนแล้วปีกล็อก อย่างนี้ฮุก ไม่ว่าจะเปลี่ยนมุมองศายังไงแต่ว่าการการล็อกแขนมันจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ติดเข้ามาลำตัวอ่าลองปรับดูเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย การเขาเรียกอะไรรูปร่างกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันบางคนล็อกล็อกอย่างนี้ถนัดบางคนล็อกข้างลำตัว บางคนแบบล็อกอย่างนี้แล้วออกแรงได้เยอะอย่างเงี้ยอ่าลองลองปรับดู แล้วก็อ่าเรารู้แล้วว่าอ่ามันล็อกประมาณไหนประมาณนี้ เราใช้เชือกครับผม อ่าเดี๋ยวขอมุมนี้แล้วกัน แล้วก็มาจำลองเลยครับผมว่าเราจะ ฝึกมุมฮุกนะครับผมอ่ะ จำลองนะครับผมอย่างนี้แล้วก็มาม้วนใส่มือ ประมาณนี้ ให้มันอยู่ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคน นี่แล้วก็ดึงดึงล็อกค้างครับผม อย่างนี้ เห็นไหมครับเราใช้ตัวในการดึงเยื่อกับเชือกครับผม อย่างนี้ ให้มันเกิดการต้านครับผมอย่างนี้ แค่เราต้านอย่างเงี้ย ก็ได้ออกแรงแล้วนะ <laughs> อย่างเงี้ย คือแบบ โหโดนนะ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปซื้อ ไปซื้อแบบดัมเบลหรือว่าเราไปแบบซื้ออุปกรณ์แพงๆซื้อยางอะไรเสียตังค์แบบเนี้ย คือเราหาเชือกแค่เส้นเดียวแถวบ้านอย่างเงี้ย เชือกกระเป๋าก็ได้ตัดมา <laughs> อย่างนี้อ่ะ เราเราจำลองว่าเรางัดยังไงนะครับผมอย่างนี้ อ่ะจำลองมุมฟึบ ล็อกค้างครับผม นี่ฝึกต้านค้าง ถ้าเราอยากให้หนักขึ้นเราก็ ดึงยื้อตัวเองออกมาแบบให้หนักขึ้นครับผม แต่หลักๆคือเราต้องล็อกแขนให้นิ่งครับผมอย่าให้แขนแบบ แตกแบบอะไรแบบเนี้ยเราต้องล็อกแขนโฟกัสครับผม ต้านนี้ อ่ะ แล้วก็หน้าแขนใช่ไหมอ่ะ ฮุกเราต้องใช้หน้าแขนครับผม อาจจะ อย่างนี้ก็ได้ นี่ นี่เห็นไหม เราทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหลังครับผม แล้วก็ใช้แขนในการ อ่ะเหมือนกับเรายกดัมเบลเลยนี่ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้กล้ามเนื้อละ <laughs> โดนแบบโอ้โห โดนนะทำเป็นเล่นไปดูดิตึงเลย อ่ะลองฝึกดูแล้วก็อ่ะเราเหลืออะไรอีกปีกใช่ไหม ปีกปีกปีก เล่นปีก อ่ะ แล้วก็อย่างนี้ก็ได้อ่ะเห็นไหมแค่นี้ก็ได้ปีกแล้วนี่ หรือจะปีกมุมนี้ อืม เห็นไหมแค่เราถ่วงน้ำหนัก เขาเรียกอะไรแค่เราแบบเกิดการแรงต้านเราจะฝึกกับอุปกรณ์ง่ายๆก็ได้ โอ้โหตึง <laughs> อ่ะบางคนแบบฝึกกับ top row top row อ่ะมุมบิด นี่เห็นไหม นี่ ได้หมดเลยนะ แค่เราประยุกต์ใช้ดูดิ ฟึบ ฟึบอ่ะโห ล้าแขนเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะบางคนฝึกปลายมือ ปลายมือก็ได้อย่างนี้ถ่วงน้ำหนักไปจะเอาหนักแค่ไหน น้ำหนักปรับได้ตลอดครับผมไม่ต้องซื้อดัมเบล ยี่สิบโลสามสิบโลเลยอันนี้คือเราปรับน้ำหนักเองเลยตามน้ำหนักตัวเรา <laughs> คือเราแบบไม่สามารถที่จะ ยกเกินน้ำหนักตัวได้ขนาดนั้นหรอกประมาณนี้ อ่าสมมุติพี่ร้อยโลอย่างเงี้ยเอาถ่วงไปเลยน้ำหนักยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม เพราะว่าเรามีแผ่นน้ำหนักในตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย อ่าเราอยากได้หนักเราก็เอนแม่งอย่างนี้เลย <laughs> เนี่ย จะเอาหนักขนาดไหน โห สุดยอด ได้หมดครับผมอันนี้คือท่าง่ายๆเลยนะที่เราแบบไม่ต้องไปซื้อดัมเบลนะทุกคน นี่ลองฝึกดู ได้เลยนะครับผมหลักๆแล้วฮุกฮุกฝึกฝึกแค่ท่าเดียวครับผมอย่างนี้ อ่ะฮุกนะ ฝึกล็อกค้างอย่างนี้ ฝึกฝึกต้านล็อกค้างไว้ อาจจะขยับหน่อยก็ได้ฝึกดึงฝึกเอาตัวแบบดึง ดึงให้มันเกิดการแรงต้านเยอะๆครับผม อ่ะล็อกค้างไว้อย่างนี้แล้วก็อาจจะฝึกข้อมือเพิ่มด้วยครับผมสองท่าเรามีดัมเบลใช่ไหม อ่ะดัมเบล ดัมเบลเราก็ฝึกท่านี้ก็ได้ครับผม อ่ะเราจะ ปล่อยดัมเบลออกมาปุ๊บให้นิ้วให้นิ้วมือมันอ้าออกแล้วเราก็กำแล้วก็งอข้อมือประมาณนี้ ฟึบอย่างนี้อ่ะ อันนี้ก็ได้ forearm ครับผมอ่ะได้นิ้วมือด้วยได้ forearm ด้วย นี่เห็นไหมง่ายๆ อันนี้คือแบบ ง่ายๆเลยครับผมพื้นฐานแต่ถ้าเราฝึกฝึกดีๆโฟกัสดีๆคือโหดเลยนะเอาจริงๆ อ่ะประมาณนี้ครับ